มื้อนี้นนทิยาจะพาพ่อแม่พี่น้อง FC ไปตามแนวทางของอาเหรียญนะคะอาเหรียญฝันว่ารถหกล้อคว่ำนะคะรถหกล้อคว่ำจำทะเบียนได้แค่3ตัวท้ายนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ เอาเราเอาอันฝันว่ารถผู้ใดก็คว่ำ
โอ้ยนี่รถคันนี้พูดเห็นไหมรถหกล้อพากันไปแก้มันน้ำกัน
ในฝันบ่คะ
ไม่ฝันรถคันอยู่เฮียนรถคันอยู่เฮียนก็แก้ไปแก้กันเต็มอยู่
ฝันแตะมือใด ค่ะ
บัดนี้เลยพากันขี่ไปพ้อทางบ่ดีเลยจอดพากันจอดลงไปเบิ่งทาง
ค่ะ
ว่าสิแต่งทางบัดนี้รถคันนั้นลูกชายเป็นผู้ขับ คันมันขวมอ่ะ
ค่ะ
บัดนี้มันก็ขับบูขึ้นไปปีนลงบัดนี้แมวคือขับขึ้นไปคือว่าแต่งทางซะก่อนพองสิได้เนี่ยดอก แล้วพากันมาลุกลงมาแล้วมาสุกขึ้นซอย
ขึ้นได้บ่
ขึ้นได้สุกขึ้นได้ก็แล่นไปเรื่อยๆแต่ว่ามันเหียลงน้ำทาง
อืม
เดี๋ยวพองสีด้าหนูเจ็บไปทั่วแทนดอก ก็ว่างสันดอกความฝันถ้าว่าทะเบียนมันนั่น เลขไทยมันชื่อได้แต่805
805
แม่น
เอาฝันแตะมือใดนี่
เลขไทย ฝันมือวันศีลน่ะ
ฝันคืนวันพระเลย
คืนวันพระ
เอาเลขรถหกล้อมันบ่
ขอร้อง แม่นเองรถทะเบียน
รถหกล้อแต่เก่ามันมี4ตัวเด้เนาะ
มี4ตัว
หก
ข้างหน้ามันเป็น 08 เขียน
รถสี่ล้อหรือหกล้อ
แต่ว่าชื่อได้แต่3ตัว มันเคยออก
มีหกตัวตัว
งวดนั้นก็ออก805 เพื่อ
หกล้อมันมี6ตัวนี่เนาะมันจะมีคู่
แม่นมีหกตัว
มีหกตัวข้างหน้า2
หน้า ข้างหน้ามันสิเป็น80หรือเป็นหยังรู้แล้ว
จักว่าท่านไปเบิ่งอยู่ท่านได้ย่างไปเบิ่งอยู่
เขาไปขายมันเหรอ
อ๋อ เพิ่นไปขายมัน
ชื่อได้แต่ไทยมัน805 เนี่ย
805
ตัวหน้านี่คันว่านั้น080ก็จะแม่น81แต่ว่าท่านได้ไปเบิ่งรถพระเจ้าอยู่ ชื่อได้แต่3ตัวตัวสุดท้าย
สามตัวท้ายจำได้เลย 805เอาซ้ำนั่นละ3ตัวบ่ต้องเอา6ตัวดอกเอาถือ 3
จำได้ <laughs>
ยังได้หกตัวเนาะ
ตัวก็รู้แล้ว
ว่าสิลองเบิ่งอยู่0550รอบ
ได้เว้าให้เจ้าของเฮียนเจ้าของรถฟังบ่
บ่ได้เว้า
บ่ทันเว้าให้เพิ่นฟัง
ท่านเว้า
อ๋อเพิ่นมักเลขบ่
ท่านเว้าเพิ่นสิท่านเว้าว่าเพิ่นมักตัวมันซื้อดี
โอ้เพิ่นมักเลข
ท่านเว้าเพิ่นสิซื้อหลายอยู่แล้ว
อย่าไปฟ้าวเว้าเพิ่นฟังเดี๋ยวเพิ่นสิซื้อเต็มก่อน <laughs> เดี๋ยวเพิ่นมาเบิ่งคลิปจมให้ซะเนาะ
อย่าว่า มันจะกันอยู่ในเลขตัวนี้
เพิ่นบ่เบิ่งซ้ำพุ่นละ
แม่นแม่น ทะเบียน805
ลงท้าย805ชื่อได้3ตัวเลย805
ก็บ่แน่เด้เนาะโอ้ยเว้าเรื่องเลขรถนี่ยังเครียดให้แม่ปู่บ่เซา แม่ปู่ว่าบ่ได้โทรมาบอกนนทิยาคนอยู่บ้านขับรถตกน้ำทะเบียน195ว่าซั่นมื้อเลขออกเลย
รอบ ตะเวนฝันว่าลูกสาวมาบอกมาเรียกเอาเลข
ฮะ
กับเตอร์บอกมาเรียกเอากับหลานไหมหลานหน่อยมาเรียกเอาเลขเกี่ยวคู่ใดว่างั้น
งวดใด
ว่านั้นมือเดียวกันนะแต่ว่าฝันตะเวนรอบ
อ๋อคืนเดียวกันฝันสองรอบ
ขึ้นเดียวกัน แม่น
รอบแรกฝันว่าร้านให้ไปเรียกเอาเลข
หลานกับเบิร์นนี่กับลูกสาวว่าไปเรียกมาเรียกเอาเลขเรียกสิให้
กับน้าจอยเนี่ย
เรียกกับผู้ละคู่ก็เลยไปเรียกกับเก้าเกียรติ คู่หนึ่ง
อ๋อรอบ
คู่เดียว รอบผันตะเวนนี่แหละประมาณช่วงที่5 ทุ่มนี่ละ
ฝันรอบแรกไปเรียกเอาเลข97
แม่น วันนี้บัดหูเมียขึ้นนี่รอบเดึกมากช่วงตี 2ตี 3ก็ฝันว่าได้ไปแก้มันน้ำกันนะรถคันนั้นรถขวมเอานะ
จ้า รอบสองหมดรถความทะเบียน805
เนี่ย
เอาว่าแม่นรอบแรกเป็นล่างรอบสองเป็นบนบ่
จักแล้วจะสิเป็นหยัง
<laughs>
ความฝันบางเที่ยก็แม่นบางเที่ยก็บ่แม่นเลย
เอาก็เป็นแนวทางหันฮู้ว่ามันสิออกตัวใดมันสิบ่มีหนีจักบาทบ่หรอ
โอ้ยเว้าคือ แม่น เว้าเรื่องคือไปไกลนี่โอ้ยฝันตัวใดก็บ่ใครพลาดแต่กี้คือดีดีแล้วเลย
เขาเจ้าว่าดวงคนเฮามันมาเป็นปี
ตกมา
แม่นมันสิเป็นช่วงของไผของมัน
ปีนี้ บ่ใครถือบ่ถือสองเที่ยเท่านั้นปีถือเลข
งวดนี้
ตัว
งวดสิมานี่ออกปี69ได้บ่เนี่ย
หกเก้าคือเทียมที่ออกเกิดวันที่30เนาะ
ออก แม่นบัดนี้เปลี่ยนแล้ว
ท่านว่า เขาเปลี่ยนไปใหม่
พิมพ์สลากออกมาออกวันที่2มกราคม2569แล้วเด้อ FC นะคะ
แต่เก่าเดือนธันวามันออก 3 เที่ย มันก็คือว่าแหละพวกฝันเนาะบางเที่ยก็แม่นบางเที่ยก็บ่แม่น
เพื่อ แม่นก็เป็นแนวทาง สรุปว่าฝันในคลิปนี้มี97กับ805แม่นบ่ค่ะ
แม่นแม่น
ได้สลากกินแบ่งจักใบไป
บ่ทันได้เมื่อวานนี่ก็
ได้ยินตาเพี้ยนว่าไปหาบ่มีเลยแม่นบ่
ว่าสิซื้อ
เขามีแต่
บ่มี3ตัวแต่ว่า
เลขสองตัวมีอยู่
สองตัวที่มีอยู่ 05
แต่ว่าเลขสามตัวบ่มีอยากได้สามตัวเนาะ
ผู้นี้ที่หาซื้อหา05
อืม อืม
แต่ว่าคัน ผมไปหาซื้ออาจสิมี805ก็สิมีก็บ่จักนั่นบ่ได้หาเบิ่ง
พุ่นหมองสิบ่หลายหมองมันหลายอยู่กาฬสินธุ์
แม่น
เดี๋ยวมื้ออื่นสิพาพ่อใหญ่ไปเอายาอยู่กาฬสินธุ์สิมีอยู่ล่ะมันหลายแผงใหญ่เขา อยู่
เพราะฉะนั้นว่าสิไปหาไสน้อ
อำเภอเฮามันมีบ่กี่แผง
รางวัลที่หนึ่งเฮาคือบ่อยู่กาฬสินธุ์มี
ให้น้อ
งวดนี้ล่ะ
วันนี้ยังสิมี
วันที่ 1
เอาให้มันได้งวดนี้
<laughs> ให้ได้ยินข่าวว่าถือกันยังผู้ใดก็ได้เนาะ
แม่น997กับ805โอ้ไปเรียกเอาใบเดียวหรือบ่อ่านในฝัน
เรียกเอาว่าคู่เดียวเอาคู่เดียว
เอาคู่เดียว 97
แม่นเอาแต่เก้าเจ็ด
เอาเราในฝันน้องคอปเตอร์บ่ได้หยิบให้บ่
บ่ได้หยิบแต่ว่าแกสิหยิบตัวใดแต่ว่ามันเป็นลืมๆอยู่นี่ย่างไปนำกันล่ะอยู่นำกัน หยิบเอาแต่เก้าเจ็ด
97ใบหนึ่ง
แม่นเก้าเจ็ดเฮาก็กลับกันเอา
แล้วก็มาฝันว่ารถปีนท้องรถคว่ำ
แม่นรอบเลิกมาฝันขึ้นนั่นล่ะขอลองเบิ่งอีกกันนะวันพระนี่
อ๋อ
คือบ่ได้จักเที่ยแต่เฮียนหลังนี้นั่นล่ะ
จ้ะโอ้นอนอยู่บ้านหลังนี้บ่
บ้านหลังนี้ล่ะ
อ
ขอเบิ่งก่อนืคือเที่ยฮอด
ม
บ่ฝันคือเที่ยก็บ่ได้บัดรอบนี้เอ้า คือได้อยู่หั่นดอก ว่าบ่มีเงินบ่ถือเลขโดนแล้วเด้ดอกพอได้ต่อเติมไปอีกแน่หั่นดอก
จ้ะตั้งแต่ขึ้นบ้านหลังใหม่บ้านหลังใหม่ขึ้นบ้านใหม่มานี่ถือเลขจักงวดไป
สิเฮ็ดหยังก็บ่ได้เฮ็ด แม่น ถือเที่ยหนึ่ง
บ่
สองเที่ยเที่ยละ10
อืม
บาท
โอ้ย
ก็เที่ยละ20 บาท
มันก็บ่ได้ค่าสร้างขึ้นหรอกเนาะถือน้อย
บ่แล้ว อันนั้นได้ว่า ย่ำเด้สิมีเงินเฮ็ดเฮียนเฮ็ดท่านต่อเติมอีกสิมาปล่อยไว้จังซี่เด้ดอกเรียกบ่บอกจักเที่ยหั่นดอก บอกนำยังภูมิดีเข้าความฝันนะเพียงหั่น
มีจมไปเลยติมือวันพระ
จมมาแล้วมีผู้ใดอยู่นี่
<laughs> แม่
คือบ่มาบอกให้เลขหั่นดอก
แม่
ซุ่มได้ตายไปก็มีจัดหั่นดอก
<laughs> แม
<laughs> ผู้ใดก็ได้คือบ่มาบอกให้แฮง
่
ว่าเขาความฝันนะเมียงหั่นดอก
สากจมไปฝันเลยแม่นบ่ค่ะ
แม่น
เพิ่นว่าเพิ่นจมปากจมคำไปฝันในคืนเดียวได้ทั้งสามตัวสองตัว
วันนี้ก็มีอัน
ฝันเป็นเรื่องเป็นราวจำได้เบิดเนาะ
ฝันเขาแต่จำได้นี่ล่ะคือเที่ยจำบ่ได้เดะ
อื
ยามมื้อเช้ามาลืมเลย
ม ลืมเลยเอาขึ้นหน้าจอให้แล้ว97กับ805เด้อค่ะ FC เดี๋ยวจะสรุปใส่กระดาษให้ ขอบคุณอาเรียนหลายๆที่แบ่งปันนะคะ เป็นแนวทางเด้อพิจารณาเบิ่งเพื่อเป็น 3 ตัวหน้า 3ตัวหลังนะคะ
เป็นแนวทางเบิ่งคันมักก็ลองเอาลองซื้อ ผู้มักคันผู้บ่มักก็บ่เอา <laughs> ลองเบิ่ง
พ่อใหญ่โกบ่อันนกบอกเลข14 14ชั่ว FC เพิ่นไปซื้อ014ลอตเตอรี่เพิ่นถูก2ใบ
จั่งซั้นล่ะ
เพิ่นฝากเงินมาให้เรา400วันนี่แน่มันก็ออกแหมมันก็เป็นได้ทั้งหลายรางวัลเนาะ
แม่น
เลขมันออกได้หลายรางวัลแหมมันบ่ออกลางมันไปออก3ตัวหน้าเอ้ย3 ตัวท้ายแหม 3 ตัวท้าย 3 ตัวท้าย
โอ้ได้หลายรางวัล บางเที่ยก็ไปซื้อ 3 ตัวหน้าลอตเตอรี่บางเที่ยก็ 3ตัวท้ายแม่นบ่ล่ะ
แม่นออก3 ตัวท้ายได้
มันก็ บ่แน่
805เนี่ยอาจจะเป็น3ตัวหน้า3ตัวหลัง พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ
อันผู้ตายอันป่วยอันอยู่นี่อัน มาส่งอันเพิ่น อุ้มหมูมาให้อันยายยายฆ่าหมูสู่ข้อยกินเนี่ยข้อยอยากลาบหมูเพิ่นว่า อันบ่บอกเลขดอกบอกเฮาฆ่าแต่หมู
อืม
ฆ่าหมูแล้วไปนอนอยู่เรือน
บ่บอกเลขอยากกินนั่นกินนี่เนาะ